สวัสดีครับผมก็ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะครับกับไดอารี่ที่ 102 นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ คือ เมื่อก่อนที่จะมีโควิดระลอกแรกเนี่ยนะครับ ก็ได้ มีไอเดียว่าจะทำ พี่เอ็นดูจะเปลี่ยนแฮนด์เขาใหม่ครับ ก็ สั่ง ตุ๊กตาแฮนด์ไว้นะครับ สั่งไว้ตั้งนานมากแล้ว แล้วก็ จนผ่านไปถึงโควิดระลอก 2 ระลอก 3 ก็เนี่ยเพิ่งจะได้มีโอกาสจะเอา พี่เอ็นดูไปทิ้งไว้ ที่ร้านนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแฮนด์ ร้านนี้ก็เป็นร้านแต่งฮาร์เลย์ครับ ชื่อว่าต้นกล้านะครับ ต้นกล้านะครับ ถ้าภาษาอังกฤษอ่านตรงๆก็ต้นกล้า เพราะว่า TONKA นะครับ เป็นร้านของสองพี่น้องนะครับ คนพี่ชื่อต้น คนน้องชื่อกล้านะครับ ก็รู้จักร้านนี้จากเพื่อนสมัยมหาลัยครับ ก็ขี่ฮาร์เลย์เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็แนะนำมา ก็เลยลองคุยกันดู แล้วก็โอเค เข้าใจกันไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ คุยกันง่าย นะครับ ก็โอเค จบที่ ทำที่ร้านนี้นะครับ นี่ก็อยู่ในระหว่างทางที่กำลังจะขี่ไปร้านเขา ร้านเขาก็อยู่ที่คูบอนนะครับ คูบอน 25 นะครับ บ้านผมอยู่ลำลูกกา ผมก็ เลาะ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 ไปนะครับ ไปตามเลียบมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะถึงคูบอนแล้ว ซึ่งจริงๆเส้นนี้ก็วิ่งบ่อยอยู่ครับ คือผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ บ่อยอยู่ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้ทำไดอารี่แบบนี้มาประมาณปีกว่าแล้ว แต่ว่าในปีกว่าก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ก็ยังใช้เส้นนี้วิ่งบ้าง ก็คุ้นเคยกับถนนเส้นนี้อยู่นะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ กำลังไปเรื่อยๆ อ้อ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนแฮนด์นะครับ ก็ ในความรู้สึกคือแฮนด์อันเนี้ยอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ ก็เป็นแฮนด์ที่ให้ handling ได้ดีนะครับ คือหมายความว่าให้การบังคับควบคุม ได้ดีกระชับดี แต่ผม อยากให้ แฮนด์มันสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นแฮนด์ที่ ผมไม่ต้องโน้มตัวไปข้างหน้ามาก คือคันนี้เนี่ยณขณะนี้ที่ขี่พี่เอ็นดูอยู่เนี่ย คือถ้านั่งเนี่ยขาก็ forward ไปข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ แขนก็ต้องเอื้อมไปข้างหน้าด้วยเหมือนกัน คือบางทีเวลาถ้าเราขี่ ใกล้ๆไม่ไกล ก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าขี่นานๆออกทริปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเมื่อยเอาเรื่องเลยแหละ แล้วก็ มันก็จะพานปวดหลังเอาด้วย เพราะก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ Harley ก็ไม่ใช่รถที่ ช่วงล่างแบบโอ้โหอย่างเทพนุ่มนวล เหมือนรถอื่นๆเขานะครับ Harley ก็ให้ช่วงล่างที่ดีระดับหนึ่งแต่ว่า มันก็ไม่ได้นุ่มถึงขนาดที่คุณจะขี่แบบนี้แล้วคุณจะไม่ปวดหลังอะไรเลยนะครับก็ต้องพูด ตรงๆว่าก็ขี่พี่เอ็นดูก็มีอาการปวดหลังบ้างเหมือนกัน นะครับหรือจะตามอายุก็ไม่รู้นะผมก็หาข้ออ้างไปเรื่องช่วงล่างไป แต่ก็นั่นแหละครับก็คือสรุปก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนแฮนด์เป็นแฮนด์แบบไหนก็เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับก็นี่ขี่มาก็ ใกล้จะถึงบ้านเขาแล้วก็คือร้านเนี่ยนะครับก็ เขาก็ทำที่บ้านของเขาเองนะครับชื่อร้านต้นกล้านะครับ ต้นกล้าเนี่ยจนจะถึงแล้วอีกสัก เลี้ยวหนึ่งก็ถึงแล้วมั้ง นะครับเพราะว่าในเนวิที่เปิดนำทางมาก็ให้ผมเข้าตั้งแต่ซอย25ซึ่งจริงๆเขาซอย27ซึ่งจริงๆเขาอยู่ซอย25ก็ไม่รู้ให้เข้าทำไมซอย27นะครับตอนแรกคิดว่าแบบโหเนวิเล่นกูแล้ว สวัสดีครับ โอ้โหรถเต็มเลย
นี่ให้ของพี่บิ๊ก
อืม เอ๊ะ
ตรงตามในรูปครับ
ครับ เฮ้ ไม่ต้องชะโงกไปอย่างนี้เนาะ
ไม่ครับก็ขึ้นตรงๆสวยๆนี่แหละครับ
โอเค ได้เอาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวถอดหมวกก่อนครับ
ได้ครับผม
แอป อ่ะโอเค
ประมาณนี้ครับ
เออเฟี้ยวเลยว่ะนะขอลองนั่ง
หลังมันจะตรงแต่อันเนี้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปอีกนิดนึง
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เราวางไว้อยู่หน้าตุ๊กตา
อือฮึ โอเคยังไงก็ ฝากร้านต้นกล้าด้วยนะครับคือเขาก็เป็นร้านที่น่ารักดีทำกัน2คนพี่น้องนะครับก็อย่างที่เห็นที่ดูอยู่ในรูปนี้แล้วก็ โอเคถึงเวลาจบคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นแฮนด์ใหม่แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูในคลิปต่อไปไดอารี่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ